ในเพจหมอแก้วผลิพัฒน์โพสต์ข้อความเราฉีดวัคซีนไปทำไมมีเนื้อหาว่าวัคซีนสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นถ้าจะหวังว่าฉีดวัคซีนแล้วจะไม่ติดเชื้อเลยหรือไม่เกิดการระบาดขึ้นเลยออกจะเป็นการตั้งความหวังที่สูงเกินไปโดยเฉพาะหากหวังว่าวัคซีนจะสามารถป้องกันการติดเชื้อที่เกิดจากสายพันธุ์ที่แตกต่างจากสายพันธุ์ที่นำมาใช้ในการพัฒนาวัคซีนเมื่อตอนเริ่มต้นเช่นสายพันธุ์เดลต้า การฉีดวัคซีนไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ยังมีโอกาสติดเชื้ออยู่ดีทั้งไฟเซอร์แอสตราเซเนกาและซิโนแวคมีผลแค่ลดโอกาสที่จะป่วยอาการรุนแรงลงลดโอกาสที่จะเสียชีวิตลงในหลายประเทศจึงกล่าวได้อย่างชัดเจนว่าพวกเขาเร่งฉีดวัคซีนเพื่อลดการเสียชีวิตลดจำนวนผู้ป่วยอาการรุนแรงซึ่งจะช่วยบรรเทาภาระงานให้กับระบบสาธารณสุข ในประเทศไทยมีคำเตือนเรื่องการคาดการณ์ว่ายาฟาวิพิราเวียกำลังจะหมดลงภายในสัปดาห์หน้าเนื่องจากองค์การเภสัชกรรมมีศักยภาพผลิตยาได้เดือนละ 2-3 ล้านเม็ดเท่านั้นแต่ผู้ป่วยที่อยู่ในระดับมากกว่า 18,000 คนต่อวันจำเป็นต้องเข้าถึงยาอย่างรวดเร็วตามที่สาธารณสุขกำหนดและจะต้องใช้ยาถึงวันละ 1 ล้านเม็ดเพราะผู้ป่วย 1 คนต้องใช้ยาถึง 50 เม็ดดูแล้วภายในสัปดาห์หน้าประเทศจะขาดยาฟาวิพิราเวียอย่างแน่ขณะที่องค์การเภสัชกรรมก็ออกมาตอกย้ำว่าทั้งการนำเข้าและการเพิ่มสายการผลิตในไทยจะทำให้เราไม่ขาดแคลนยาฟาวิพิราเวียอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ของไทยน่าจะเกิน 20,000 รายต่อวันนี่เป็นการพยากรณ์จากกราฟในขณะที่สหราชอาณาจักรซึ่งมีการฉีดวัคซีนได้ครอบคลุมตามเป้าหมายมีอัตราการตายน้อยมากเทียบจากการติดเชื้อรอบใหม่ที่พุ่งสูงเกิน 20,000 รายต่อวันขณะที่ผู้ป่วย home isolation ของไทยส่วนหนึ่งยังไม่ได้รับยาต้องดิ้นรนรักษาไปตามยถากรรม